สบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจโบไซเลาะเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลาะมาไกลไกลพี่น้องเอ้ยเลาะสามแม่ลูก
แม่นะคะ
สามแม่ลูกพาเลาะเนาะพี่น้อง
เจ๊
จะห้าสิพาเลาะทางใดแหน่มื้อนี้เนาะ
แม่บ่พา
เสียงตึมๆทางหลังนี่ก็จักงานพี่ช่างเขาจะมีรถแห่เขาจะจ้างรถแห่มันเดินพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีสองไอ้น้อง
สบายดีท่านผู้ชม สบายดีหลานก็
อืม
ไปกันเลย
ตอนนี้ก็สิพาน้องเวียมากิน อาหารบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้องเนื่องในครบรอบ วันเกิดเนาะน้องเวียเกิดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเดือนห้า
เฮาเลย
แต่ว่าวันเกิดน้องเวียนี่มื้ออื่น แต่ว่า มื้ออื่นเฮาบ่ว่างเนาะ ก็เลยสิพามากินล่วงหน้าเนาะพี่น้องมาฉลองวันเกิดล่วงล่วงหน้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินอ่ะเวีย
ดวกวัน
จับกล่องดู มืออย่าบังกล่องนะ บ่มีรถมาบ่ อืมไปเลยไปกันเลย
เออ
สองโน่นยังต่อบ้านโน่นผาย สอง ห้อง โอ้โห
ปิดบ้าน
หยุดกล้อง ตอนนี้เราก็มาหาหอดอันหารหมูกระทะแล้วพี่น้อง คนก็หลายหลาย หารบุฟเฟ่ต์ ไปไปนั่งโต๊ะได้ โต๊ะได้ว่าง อืมไปเบิ่งว่ามื้อนี้อาหารมีหยังแหน่ อ๋อเบียร์เอาหมวกไปก้อใส่รถไว้ให้แม่หน่อย อ๋ออาหารมื้อนี้มี อืม เบิ่งพี่น้องอาหารก็มีหลายอย่างปลาหมึก หอย หอยโคน มันหนีบมือได้ลูก เบียร์เอามือออก
ดีนะ เขาสิไปทางไหน
นี่ก็จะมี
เออสงสัย ลบไปลบ
ทางนี้ก็จะเป็นไอติม ทางนี้จะเป็นไอติมนะคะ ไอติมอยู่นี่ โต๊ะได้ฮะจะไปนั่งโต๊ะนั่นบ่ ไปนั่งโต๊ะนั่น ถือเอาแม่น้ำ น้ำเอาน้ำเลือกเอาขวดหนึ่งเอาสีใด เอาสีใดเอาขวดหนึ่งเออไป เวียเอาแก้วสองอันเวีย เอาแก้วสองอันเผื่อน้อง บ่เอาแบบสั่นนี่ ไป อันนี้ก็จะเป็นบ่อน เอาจานไปเอาของ น้อย อืม เอาวางวาง เส้นทางที่เฮามานี่เนาะพี่น้องก็ประมาณ สิบเจ็ดกิโลเนาะพี่น้อง จากบ้านเจโบมาหาอัน มาหาอันบ้านโนนพายที่เฮามากินบุฟเฟ่ต์นี่ประมาณ สิบเจ็ดกิโลเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังรออยู่พี่น้อง ตอนนี้ซองน้อยๆน้องกำลังกินเนาะพี่น้อง ก็เอา เนื้อหมักผสมหลายอย่างเนาะพี่น้องมา แล้วก็มีหอย มีเห็ดเข็ม ปลาหมึก หมักม่วง ไอติม น้ำอัดลม แล้วก็ผักเนาะพี่น้อง ลูกชิ้นก็มีหลายอย่างเด้อจ้ะ แล้วแต่ผู้สิเลือกกิน เอาบ่ลูกชิ้น ไปเลือกเอาไปอยากลูกชิ้นแบบใด เอาจานน่ะไปใส่เอาโลด อย่าเอามาหลายเด้อ เอาให้พอดีกิน เหลือเดี๋ยวโดนปรับเป็นแสนพอได้พี่น้อง เป็นไดแซ่บบ่กินเดียว นี่กำลังย่างหอยฮะ กิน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 หลายๆเด้อ อืม มันไหมโพดเลย ไอ้บ่เฮ็ดเค็มผู้ใดมัก เดี๋ยวกินหยังไปเอาเลย ไปหยิบเอาเลย เวีย เดี๋ยวกินลูกชิ้นแบบใดไปเบิ่งเอาไป ไปเลื่อนเอาโลด อยากได้แบบใดเลื่อนเอาโลด มันเป็นกระจกเลื่อน
เพชรดีนี่เนาะ
เอาตัวน่ะผสมที่มันจะบ่เผ็ด น้ำหำเบียน แซ่บบ่แซ่บบ่ เอาแก้วมาสิเติมน้ำแข็งให้นะ สบายดีเขียนพี่น้อง ม่วงเนาะ
แม่สู้
อ่ะกระดาษ เบียร์กินหมองหมองเบียร์
เมื่อกี้มึงมองขัดเถาะ
เป็นหยัง
กินมึงมองเหรอ
เบียร์คืออารมณ์บ่จอยในกระเพาะ เบียร์อารมณ์ดี กินได้หลาย
กินหลายๆให้กินแต่ผัก
นี่เป็นเห็ดเข็ม
เอาแม่
แซ่บพี่น้องมาเด้อ
แม่จะเบิ้งเขามีไพ่สีเขียวสีขาว อ๋อเบิ้งแม่แม่ สีสีแดงสีขาวสี เออเนาะน่ะเอาออกเลย แล้วก็เปิดไฟมันก็เป็นสีเนาะ แล้วเนาะ แล้วพักมาเนี่ย
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มอิ่มบ่เวีย อิ่มคักอิ่มแน่ สุดยอดสุดยอดอันนี้เด้ อันนี้เด้ เขียวแต่หมูเมื่อนี่กินน้อยเดียวหนึ่ง
อิ่มท้อง
เดี๋ยวเราก็สิเมื่อเลยเนาะพี่น้อง โอ้ทางพอ
สบายดีทำ
สาวลิกก็มากับบ่าวกิ่ง คนก็มากินหลายเลยพี่น้อง
อ่ะโอ้โหเออ โหดพูดควาย จับเบิ่งพูด หาแกะ
เดี๋ยวเราก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องพี่น้อง
คือเอา น้ำอารมณ์ ไอเวียพี่เบิร์ดถือน้ำอารมณ์แล้ว
ผู้ใหญ่สี่สิบห้าพัน เด็กอัน เด็กน้อยหัวละสิบเก้าพันเนาะ
อี
น้ำหวานสิบพันน้ำก้อนห้าพัน
แม่ก็สุดนะ
ก็เลยเบิดสามแม่ลูก เอ่อเบิดอยู่เก้าสิบแปดพันกีบพี่น้องเอ้ย เงินแสนหนึ่งเหลือสองพันกีบ โอเค มาเลือกเค้กต่อเนาะอ่ะไปขับไปเลยขับไปเลือก ขับไป โอเคสบายดี
อยากได้เค้ก
เอาก่อนได้เวีย
เอาก่อน นี่ แล้วมึงเลือกเอง
โอ้ ให้เวียเลย ให้เวียเลือก
ให้ เอามา
มีราคาเท่าไรก่อนหน่อยๆนี่ ก้อนซุ่มนี้มีราคาเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบเบิดบ่
อันนั้นหกสิบ
แม่
ตัวได้หา
นี่
ตัวได้ห้าสิบ
นี่อันนี้ว่า
แถวนี่ห้าสิบ
อันนี้หกแปดสิบ
อ๋อ
อันนี้เด้
แปดสิบ
ตัวได้ห้าสิบนะ
นี่สมิมอน
สั้นนี่ลงมานี่อ๋อ
ตัวนี้แม่ อยากเอา
เอาอันใด
เอาอันนี้
ช็อกโกแลตนะ
แม่เอาอันนั้น
บ่ลูก
เอาช็อกโกแลต
เอาเอา
ตัวไหน
ต้น แบบนี้ มันใส่สื่อบ่
อันซื้อกะเวีย สิบเอ็ดเวียอายุสิบเอ็ดปี
มันจะเป็นเหล็กเนาะ
มันน้อยพอบ่จักเวีย
หน่อยแค่ไหนนั่นแหละ มันมีแนวหัด เอาตัวนี้
โอ้ยบ่เอาจักสิเอาไปเฮ็ดหยังเด้ <laughs> เอาไว้ไว้จักสิเอาไปเฮ็ดอิหยัง มันสิขาดเด้
ช็อกโกแลต ตัวนี้
ของเจ้าหญิง
เจ้าหญิง
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง
บาดยากเขาก็ยาก
ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมและติดตามเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบาย สบายดีค่ะผู้ชม บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็ Happy Birthday น้องเบียร์น้องเวีย
Happy birthday
ขอให้มีความสุข เป็นเด็กฉลาดฉลาดเฮงๆรวยๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
บ๊ายบาย